อืม
ขันคนมาจากนรกคนมาจากเดรัจฉานมาเกิดนะ มันต้องเป็นคนทุกข์
อืม
ทุกข์หดลูก
อืม
ทุกข์แห่งแก่นกินยากินทุกข์หดปัญญาความคิดอ่าน ทุกข์หดวิชาความรู้
อืม
อันนั้นบ่ได้ วันนี้ชูเจ้าเราจะไปที่ไหน
ไปสวรรค์
ว่าเด้อ
อืม ไปสวรรค์หลวงปู่
มาจากสวรรค์แล้วจะไปที่ไหน
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ค่ะ
ที่เก่าแล้วครับ
กลับขึ้นไปสวรรค์ของเก่ากันแล้ววันนี้
ที่เก่า
อืม
นี่เป็นพรนิพพานแต่ละ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมาจากสวรรค์นั่น
อื
แต่ว่ามาสร้างบำเพ็ญเพิ่มเติมได้
ม อืม
เพิ่มเติมบุญกุศล เพิ่มเติมธรรมะเพิ่มเติมปัญญาได้ จะไปทางไหน จะไปนรกหรือไปสวรรค์
ไปสวรรค์ครับ
แม่นบ่
<laughs>
อันนี้เอาอยู่บ่
ดื่ม
อันนี้เอาอยู่บ่
ดื่มกินเหล้ากินเหล้า
ลมกาว
อันนี้เอาอยู่บ่อันนี้ อันนี้นะ
น้ำเดียว
ไฮโลด้วยอันนี้
ไฮโล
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 อืม
อันนี้ไพ่นะอันนี้
อืม
ไพ่ไฮโล เรา เบียร์ เลิกเสียเนออย่าไปกินเนอะ
อืม
บ่ได้เลย มันละไปนรกเลย
อืม
มันไม่ได้ไปสวรรค์เลย อาตมาไปเที่ยว ไปสวรรค์3 ครั้งเลยได้ไปเที่ยว
โอ้
ไปนรกก็ไปเที่ยว หลายได้ พวกที่ตกนรก นบมือไหว ขอให้ไปบอกญาติพี่น้องให้ได้ถอน ให้เขาทำบุญอุทิศให้ พ้นจากวิบากในการตกนรก อาตมามาแล้วมันต้องบอกไปแล้ว รู้จักอยู่ คนเมืองไทย หลายได้ไม่ใช่ของน้อยเลย
อืม
นี่ให้คิดอ่านนี่ อย่าพ่มพากัน เอ็ดเดี๋ยวนี้มันบดีแล้ว เราเนี่ยเลิกใช่
เดี๋ยวเบิ่งคัก
ได้
แต่ว่าทางนี้มันบ่ได้กินหรอก ไปแล้ว กูนี่คือจะบูจักแต่เนาะบาดนี้นะ
กินเหล้าได้บ่ได้เลิก
กินเบียร์ได้อยู่
อืม
เราขันซา
เรากัน
วี การพนันไพ่ ให้เรา มันเป็นนักเลงเล่นบ่ได้นะ ลงมาจากสวรรค์ว่าจะมาสร้างบำเพ็ญ เพิ่มเติม เพราะศาสนาของพุทธะยังมีอยู่ ศีล 5ศีล 8ศีล 10ศีล 227ยังมี ศาสนาพระเจ้าโคตมะ พอพากันลงมาเกิด มาแล้วไปหากินเหล้าได้แล้ว หลงทางแล้ว บ่ไปแล้วแต่ไปทางสวรรค์ ไปทางนรกแล้ว นรกหลายแท้ๆเลยไม่ใช่น้อยเลย สระอโนดาตอยู่นี่นะ ใหญ่ ทางนี้15 กิโล25 กิโลทางนี้25 กิโลทางนี้25 กิโลนี้25 กิโลอันนี้สระอโนดาต ใบไม้ใบนึงไม่ได้มีการตกเลย แหนกากอกอะไรไม่มีใสสะอาด ลึก10 เมตร ทางพื้นทรายขาวรอง น้ำใส อาตมาปล่อยยังได้ไปตักที่นี่โลน้ำพัด แล้วก็ พระสงฆ์องค์ใด ที่เพิ่นไปพักผ่อน ชอบไปพักอยู่ทางที่นี้ ไปตักน้ำนะที่ว่าไม่มีใครอาบหรอก ใครลงอาบบ่มีสักคนหรอก ไม่ได้ไปตักกินเท่านั้นเหรอ อาบน้ำอาบที่อื่น ห้วยน้ำสายนั่นมาไหลมาจากภูเขาดึกว่า อ่างอัน สร้างอาสาอโนดาต ใสสะอาดงาม ขนาดเลย คนหลายฤาษีมาก ไปขนาดฤาษีหลายหมื่น พระเจกก็มีฤาษีก็มี
อืม
ขนาดเลย
ปัจเจกพุทธเจ้า
พระโยชาอโนดาต ลงมาจากสวรรค์แล้วนะ ให้ตั้งใจพยายาม ศีลห้า ไหว้พระเช้าเย็น เลี้ยงบิดามารดา เคารพคนเฒ่า กลับคืนไปสวรรค์ละ
อืม
จะไปที่นรก นรกโทษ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  ไม่จะเลยไล่ทรกรรมทรมานขนาดใด ให้เพศตั้งใจให้ดีเนอะ คนเมืองไทยเฮานะ มันมีศาสนาพุทธะได้ ศีลห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227และพระสูตร พระวินัยพระอภิธรรม สามคัมภีร์ครับว่า เรื่องเหตุผล ตั้งใจทำความดี กลับคืนไปสวรรค์ เมื่อเราไปสวรรค์กลับมานั้นอยู่นับไม่ได้เลย กว่าจะได้สำเร็จไม่ได้สำเร็จได้ง่ายๆเลย เอา โทษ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 ขนาดเลย ผู้ที่ได้สำเร็จนั่น ได้ขั้นพระโสดาในมนุษย์นี่ จักตุปรมาโสดา เกิดเจ็ดชาติก็ได้ไปนิพพาน โกลังโกละสามชาติ เอกพิชีชาติเดียว อันนี้พวกนี้ได้ไปสวรรค์นะ ไม่ได้ไปทางอื่นนะ เขาบำเพ็ญ นอกจากนั้นแล้วปุถุชนเอาหลงเป็นควายเกิดเป็นลิง ไปลุ่มหลงกัน ในสวนนันทวัน เมาเพลิดเพลินกัน ลืมกินอาหารนะ จุติเบ็ดลงมาแล้ว พากันคิดอ่านให้ดีเนอะ ตั้งใจให้ดีเลย ไปหลงแล้วก็แล้วแหละแย่เลย กว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกโอ้โถ ไม่ได้มาได้ง่ายๆเลย มนุษย์เป็นที่ทำงานได้ ทางนี้ทำงานไปนรก ตัวนี้ทำงานไปสวรรค์ได้ เป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานเสวยวิบากกรรม เปรตทั้งหลายเสวยวิบากกรรม ผีทั้งหลายเสวยวิบากกรรม มนุษย์นั่นแปลว่า ความดีกับความงามนะ ขันทำความชั่วกับไป ขันทำความดีกับไปสวรรค์นะ มาเป็นมนุษย์ เที่ยวไปเที่ยวมา กว่าจะได้สำเร็จไม่ใช่ได้ง่ายๆแต่ได้วิปัสสนาญาณสัพพะของได้ง่าย
อืม
ให้ตั้งใจให้ดี อย่าจะไปกินเรานะ เลิกเลย จะไปกิน อาตมาบอกกินจะเชื่ออะไรเรา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาบอกกินเหล้าเถอะ เกิดในชีวิตในโลกนะไม่ได้กินเหล้าเลย ได้300 ล้านพระเจ้ามาตัดในโลก
อืม
เป็นมนุษย์ได้400,000 ล้านเนอะ ไปตกลงโลกข่าวแล้วเนี่ย ไปฆ่าแขกกระลิ่งเนอะ มนท่ามอเบดเวนเมืองไทย ยังได้ไปตกนรก ข่าวแรกได้เป็นพ่อนเรศวรเนอะเป็นหัวหน้า
อืม เคยเป็นพระนเรศวร
ได้ตกนรกครับ เป็นพระนเรศวร
อืม
ได้เลย มาเป็นพระปิยะนี่ไม่ได้เป็นนรกเลย
รัชกาลที่ห้าก็ได้เป็น
เป็นหน้าที่ จากพระปิยะกับหาเที่ยวเกิดนั่นแหละ เมื่อเป็นกษัตริย์ทรงธรรมนะ สร้างหลวงพ่อชินราช
อ๋อเป็นผู้สร้างพระพุทธชินราช
เอาทีหนึ่ง บ่งามยุบ หล่อที่สองบ่งามยุบ หล่อที่สามบ่งามยุบ หล่อที่สี่จะได้เป็นหลวงพ่อชินราช
เป็นผู้สร้างพระพุทธชินราช เป็นกษัตริย์
มาจากเมืองเชียงแสนไปมาสร้าง
อืม
เมืองพิษณุโลก
อืม
กรุงศรีอยุธยา เป็นพระนารายณ์มหาราช
อืม
สร้าง หลวงพ่อมงคลบพิตรตัวองค์ใหญ่ คนนั้น พระพุทธรูปมาก ในกรุงศรีอยุธยา พระธาตุบเดียวนี้เนี่ย เอาไปไว้ทางทิศเหนือ ก็เป็นหลุมขุดเลิก แล้วตั้งเสาขึ้นมา แล้วก็เอา หม้อทองคำตั้งไว้ เอาพระธาตุไว้ ในชีวิตนี้คือว่าจะไปเอาออกมา แต่คนมันทะเลาะมันละแย่งกันว่าเอาออกเลยอย่าเลย
หม้อทองคำ
เดี๋ยวนี้มันเป็นที่ เลี้ยงโคของแขก
อืมไอ้พวกแขกเขาเลี้ยงวัวที่อยุธยา
แขกโคเลี้ยงโค ทางทิศเหนือ
เลี้ยง
อืม
ปลูกต้นตาลเป็นสัญลักษณ์ต้นตาลก็ดับไปแล้ว
โค
มันนานแล้ว
หม้อทองคำ
เขาแล้วปลูกสำรองแล้วมีบ่มีบ่ฮู้เลย แต่นี่มันเป็นสนามที่เลี้ยงโค พวกแขก
เลี้ยงโค
พวกอิสลามที่อยู่ศรีอยุธยา
ไปทางทิศเหนือทางนี้นี่
หม้อทองคำแล้ว
อืมท่านมีทุกอย่างเอาไปฝังสมัยเป็นกษัตริย์
จากกรุงเทพออกไปเนี่ย ราว
ทองคำ
3-5 กิโลจากกรุงเทพออกไป
อืม
ในกรุงศรี ข่าวที่เป็นพระนารายณ์มหาราช
อืม
มีเมีย100กับ1 คน มาเป็นพระนารายณ์เลย
เมีย 100กับ 1คน
มีเมียมีเมีย101 คน
บอกใช่ว่าตัวนี้เป็นเมียกูตัวนี้เป็นเมียกูไม่ใช่ได้ สมมติตัวเราเลย ได้มา ได้ลูกชาวก็ไปเอาให้
ค่ะ
ผู้นั้นก็ได้ลูกชาวเอาไปให้
อ๋อ
เอามาถวาย
แล้วก็ได้ลูกชาวไปให้
อืม
ใครบอกเอาก็บ่ได้เขาจะว่ารังเกียจเขา
เอามาถวาย
นั่นแหละ เมื่อเป็นพระนารายณ์มหาราช อยู่กรุงศรี ไม่ได้ไปตกนรกเลย ตกนรกแต่เมื่อเป็นพระนเรศวร
สู้
ฆ่าแกะ
อืม
รบเลย
กระลิงไงนี่
อืม
<laughs> มันมาทำลายเมืองไทยเรา มันมาสร้างแคมป์ในเมืองไทยหลายล้าน หลายล้านคนเลย
อืม
อาตมาเอาเด็กน้อยหนุ่ม ไปฝึกเป็นทหารอยู่ เลยวัดอันนั้นนะ ไว้เลยวัดสังฆารามหน้าไปพุ่นนะ อันนี้พัทยานะวัดสังฆารามด้วย เด็กน้อย700,000ไปฝึกเป็นทหาร หมอเลยคาแค่ก็เลยไล่หนี หมดไม่ได้ยังละ เมืองมันเดเลเดียวนี้นั่น
ทะเล
ให้ตรงชู้ไปดูแลแล้ว
โอ้ส่งตรงชูไปดูแล
แค่กระเล่งฆ่าจนตายหมดไปนี่อย่างแล้ว
ทะเล
กะเหรี่ยง
นั่นแหละตายแล้วไปตกนรกนั่ง100 ปีดู
อ๋อ
พระนเรศวร ฆ่าศัตรูไง
เพิ่นบ่ได้ยิน อืม
เป็นทุกข์เลยเป็นหัวหน้าเนี่ย ถ้าเรื่องเกิด สงครามขึ้นก็ต้องน่าเอา เป็นหัวหน้าต่อสู้ คันเมื่อเกิดโจรผู้ร้าย ขึ้นมาพอพ้นขึ้นมาก็อ้าว ต้องเป็นหัวหน้าล่ะจัดการ เรื่องเหตุผลทุกข์ โอ้ แต่หัวหน้าหลายคนก็เป็น ตัวเมืองสารคามอยู่ หลายแห่งแล้วไปก่อน ไปเยอะเนี่ยโชก็เยอะ
อืม
ไปเยอะอุบลก็ไปเกิด ไปเยอะ กรุง จันทบุรีเกิด
ไปเกิดหลายแห่ง
ไป
หลายจังหวัด
ไปเยอะเพื่อ จังหวัดสงขลาหาดใหญ่
อืม
ก็เคยไปเกิดจากเพิ่นก็เอาตลอด ขนาดนั้น อย่างเสนออย่าป้อมพากันที่นาน ให้พากันกลับขึ้นไปสวรรค์แห่
อืม
อย่าไปเอ็ดกินเหล้าเลย เล่นไพ่เล่นให้เหล้า บ่ได้ บ่ได้อย่าเลิกกันแท้ ไปไหว้พระ ตั้งใจศีลห้า
ครับผม
เลี้ยงบิดามารดา เคารพคนเฒ่าคนแก่ วยวุฒโธคุณวุฒโธ พากันตั้งใจทำความดี ไหว้พระอย่าขาด เช้าก็ให้ไหว้พระ ตอนแรงก็ให้ไหว้พระ อย่าให้ขาด เลี้ยงบิดามารดา ตั้งใจ พากันตั้งใจคำดี กลับขึ้นไปสวรรค์เองแล้ว
อืม
เจ้าลงมาจากสวรรค์
อืม
จะมาสร้างบำเพ็ญเนี่ย เพิ่มเติมนะ อย่าไปเพิ่มเติมบาปไหมแต่เพิ่มเติมบุญไหมอย่างเวน เลี้ยงบิดามารดาเพิ่มเติมบุญเลย ศีลห้าเพิ่มเติมบุญเลยไหว้พระเพิ่มเติมบุญเลยเคารพเลย ให้ตั้งใจให้ดี พยายาม ในชีวิตของตน คันถามว่ามาที่มาเกิด ครับผมไม่รู้ขนาด นั่นแหละเพราะเราตั้งใจ
อืม
ตั้งใจให้ดีก็ โกละนี่กินแล้วนอนนะ อันนั้นมันเวิร์นชุกก่อนตัวใหญ่เลย
ก่อนละนินกินแล้วนอนสุกร
กรณี
หมดแล้วยังเลย
ตัวใหญ่
กินแล้วนอนแล้วไป บ่ได้ความนะ ตั้งใจให้ดีเลย เมืองชลาคามันเคยไปเกิดอยู่
โอ้
เนี่ยโสเคยไปเกิดอุบลก็เคยไปเกิด พูดไปเกิดหด
อืม
สงขลาหาดใหญ่ เคยเกิดตลอด
อืม
อาตมาบอกพอได้ตกนรกนะ เหล้าก็บอกกิน หมากก็บอกเคี้ยวบุหรี่บ่สูบ บ่เกี่ยวข้อง มีแต่หน้าที่ทำความดีตลอด แต่ ท่านเกิดสงครามนะ
อ่ะยกให้หลวงปู่อ่ะยกให้หลวงปู่นะ
เป็นหน้าที่แหละ เป็นหน้าที่ ว่าเป็นอย่างไรครับ สวรรค์นั้นพักผ่อน ไม่ได้ทำความชั่ว พากันพักผ่อนอยู่ตามสบาย กินกับของที่เกิด พักผ่อน พาอยู่ตามสบาย อยู่สวรรค์มันนานเนอะ ไม่ใช่น้อยๆเลยชอบ ถ้าไปอยู่สวรรค์นะขี้ค้านเลย ตายแล้วตกนรกแล้ว เมาแต่เล่น ไป ดีชีตีเป่าดนตรี นักเลงฟ้อนรำขับร้อง หมู่พวกเพื่อน โชนนั่นทวัน ลืมกินอาหารก็ตกเบ็ดแล้วแม่ ตายแล้วช่วย เว้นเวียนแนวได้ ให้ตั้งใจ ทำความดีของตนตลอดไป เอาตั้งใจ
เออ อ่า
จะตะบันพรให้
อ่าหลวงปู่จะให้พร
ตั้งใจ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโกพลวัฏโกวัณวัฏโกโชกวัฏโกโหตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายศวัฏกาพลวัฏกาวัณวัฏกาโชกวัฏกาโหตุสัพพทา ทุกขโลคาพยาเวลาโสกา จตุโจปัตวาอเนกาอัตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาสยสิทธิทานังลพังโชติปกยังสุขังพลัง สิริอายุเจวันโนจะโภคังวุฒเจ้าจะสิวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ละคันนุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต เอากระดาษนี่
หลวงปู่ถามอีกอันนึงแน่นะ
เอาไปที่
หลวงปู่ จะ